นี่ครับมาดูครับคันนี้เคยไปขนมันให้ผมนะครับผมตอนเผาเผาขาดครับ <laughs> โอ้ซ้ำนี่ก็ต้องมีเท่าไหร่สิบสามสิบสี่สิบสามสิบสอง
สองสาม
ครับกว้างสองเมตรสิบยาวประมาณสี่เมตรกว่า รถเสียนายครับทรัพย์ประเสริฐทรัพย์ประเสริฐอยู่นิคมเลยครับผมนี่เป็นเครื่องกระบะนิสสันครับช่วงนั้นก็จะอ๋อเพิ่นมีบานี่พร้อมติมาแต่ตอนใดวะนี่บานี่บ่ได้ใส่ได้นี่
มอเตอร์ไซค์
<laughs> กันสะบัดกันกันกันยังนี่กันโค้งอยู่หมดบ่ลมอ่ะ
บนดอก
อืม
รถคันนั้นก็ดังดีนะวะ
ให้รถเสียไว้ไปใส่ไฟจากเล่าหนึ่งไว้เพิ่นใส่บังฝุ่นหนาคือจังเบิ่งดีอยู่เด้
บ่ทันใจแล้วจัดบางคุณน่ะไม่
ครับผมนี่รถเสียนายครับผมไปเดี๋ยวผมพายางต่อเดี๋ยวเบิ่งคันนี้ก่อนเบิ่งรอบๆคันก่อนของก็กลับบ้านนะครับเชสซี่ฮอดแปดนิ้วป่ะนะไอเบียร์
เจ็ดมั้ง
เชสซี่เจ็ดดิเจ็ดนิ้ว
ประมาณเจ็ดแม่นเนาะ
อืม
เจ็ดถึงแปด
ไอเบรกจิฟฟี่ส่วนมากเขาไปเฮ็ดแต่ท่อทวีซับติคือเห็นหลายอู่เหรอคือเห็นหลายคันเหรอ
ครับอันนี้เอาไปติดท่อไปครับ
เบรกจิฟฟี่เฟืองไทยจักหยังบ่นี่แม่น F บ่ F
เอฟหน้าหลัง
F พอดีเสมอขอกเลยไหมคือว่าสองเมตรสิบนี่พอดีเลย
ไปฮะ
ดังอย่างดีเลยครับเพิ่นนี่เป็นน้ำข้นน้ำเหรอวะคนขับน้ำ <laughs> เบิ่งทางนี้จักหน่อยครับผมแต่สองหาครับโอ้แหนบครับดำได้ครับรถบ่แม่นมีร้านนี้ร้านเดียวเลยครับผมมีอีกร้านหนึ่ง
รถบ้านผมเหมือนกันเลยนี่กันนี่
เนี่ยจอดจนยางหัวพุ่นว่า รถหลายครับครับผม